สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาตอบคำถามที่มีคนมาถามกับแก้วนะคะว่าการที่จะเข้าไปสู่ยุคศิวิไลเนี่ยค่ะ ยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยควรทำอย่างไรนะคะ มีวิธีไหนบ้างนะคะ คนที่คิดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เรื่องการเข้ายุคศิวิไลหรือว่าการเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรนี้แน่นอนค่ะคนที่มีคำถามแบบนี้ต้องมีพื้นฐานของด้านธรรมะมาพอสมควรนะคะ ถึงจะมีคำถามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่แก้วกำลังจะสอนนะคะ สิ่งที่แก้วกำลังจะให้คำตอบเนี่ย มันไม่ได้มีผลกับคนที่ไม่ได้เรียนรู้ถึงธรรมะนะคะ แต่จะมีผลแค่กับคนที่เรียนรู้เข้าใจในเรื่องของธรรมะมาแล้วใน ระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่ระดับหนึ่งนะคะ ระดับชั้นที่สูงพอสมควรค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เข้าถึงธรรมะในระดับสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย ฟังคลิปนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ และสิ่งที่แก้วจะให้คำตอบกับคำถามนี้ก็คือนะคะ ผู้ที่จะเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรหรือยุคศิวิไลได้เนี่ยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ จะต้องเป็นคนที่ ไม่แบ่งแยกค่ะ ก็คือการรวมเป็นหนึ่ง การไม่แบ่งแยกนี่คืออะไร ไม่แบ่งแยกดีชั่ว ไม่แบ่งแยกขาวดำค่ะ ไม่มองว่าสิ่งนี้ไม่ดี ไม่มองว่าสิ่งนี้ดี นี่แหละค่ะ นี่แหละคือพื้นฐานของผู้ที่จะสามารถเข้าสู่ยุคศิวิไลได้ มันเป็นอย่างไรล่ะคะ ก็คือ พื้นฐานนะคะ เวลา คนที่ ไม่มองอะไรที่มันเป็นดีเป็นชั่วแล้วนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่า ต้องมีความเข้าใจ ในทุกๆสรรพสิ่งบนโลกนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือธรรมดา และหลักการสอนของแก้วนะคะ ที่จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเลยก็คือ คนที่เขาตัดสินทำอะไรบนโลกใบนี้นะคะ มนุษย์ทุกคนนะ ไม่ว่าจะตัดสินทำอะไรเนี่ย มันจะมาจากพลังงานบวก ของเขาเสมอค่ะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะเป็นเรื่องไม่ดีต่อสังคมก็ตาม แต่ในการตัดสินใจของเขานั่นคือพลังงานบวกของเขาค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาเนี่ยทำและเขารู้สึกดี ตัดสินใจทำแล้วรู้สึกว่ามันดีต่อตัวเขาเอง สมมุตินะคะ สมมุติว่า คนคนหนึ่งเป็นโรคจิต และรู้สึกว่าถ้าได้ทำร้ายคน นั่นจะคือความสุขของเขา และนั่นแหละค่ะ ก็คือพลังงานบวกที่เขาตัดสินใจที่จะทำ แต่ถ้าเรามองในมุมมองของสังคม แน่นอนค่ะ สิ่งที่เขาทำมันไม่ดี นี่แหละค่ะ คือความเข้าใจที่แก้วมาอธิบายให้ฟังว่า พื้นฐานเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจว่าสิ่งสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คนตัดสินใจ นั่นมันมาจากสิ่งที่เขาคิดดีแล้ว มันคือสิ่งที่เขามีความสุขแล้ว มันคือพลังงานบวกแล้ว และทีนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนั้น เราก็จะเข้าใจในกระบวนการของที่ไม่แบ่งแยก นะคะ การที่ทุกท่านเนี่ยศึกษาเรื่องธรรมะนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยู่ในระดับที่จิตใจสูงนะคะ ก็อาจจะมองว่า ใครที่ ทำผิดศีลนั่นคือไม่ดี ใครไม่สวดมนต์ ใครไม่ทำสมาธิ นั่นคือคนไม่ดี นี่แหละค่ะ มันยังเป็น ธรรมที่ยังไม่ใช่ระดับชั้นสูงนะคะ เมื่อมาฟังคลิปนี้เนี่ย เมื่อมาฟังนะคะ ก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่แก้วสอนเนี่ย มันก็สอนทำให้คนเนี่ยไปทำชั่วก็ได้สิ ถ้าใครทำชั่วก็คือไม่ผิดสิ นี่คือสิ่งที่คนในระดับชั้นที่ยังไม่ถึงขั้นสูงเนี่ยจะเข้าใจเมื่อมาฟังคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ในระดับจิตใจที่สูงขึ้นมาแล้วจะเข้าใจอย่างดีเลยค่ะ ในสิ่งที่แก้วกำลังอธิบายอยู่ว่า เมื่อเรารู้ ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากพลังงานบวกของเขา มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งดีชั่ว ไม่แบ่งขาวดำ ไม่แบ่งผิดถูกค่ะ และ แน่นอนค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ มันใส นะคะ ชั้นสูงเนี่ยมาฟังคลิปนี้เนี่ยจะไม่เข้าใจแน่นอนค่ะ และเมื่อไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่แก้วบอกได้ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสิ่งที่แก้วมาสอนเนี่ยมันจะเพิ่มทำให้คนเนี่ยคิดว่าการทำไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ คนที่เข้าไม่ถึงก็จะไม่เข้าก็จะเข้าไม่ถึงในสิ่งที่แก้วกำลังพูดนะคะ หลายๆท่านถ้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มาสอนให้คนเข้าใจว่า ทำผิด แล้วมันไม่ใช่ความผิดหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ สิ่งที่แก้ว กำลังจะอธิบายนี่หมายถึงการเข้าชั้นธรรมะชั้นสูงของยุคศิวิไลค่ะ ก็คือการไม่แบ่งแยก และแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกไม่แบ่งแยก นะคะ รวมเป็นหนึ่งได้แล้ว ท่านจะไม่เจอเรื่องร้ายอย่างแน่นอนค่ะ ท่านจะมีบุญบารมีที่สามารถทำให้ท่านเนี่ยไม่เจอเหตุการณ์ร้ายๆ หรือว่าไม่เจอคนที่ เขามีพลังงานบวกที่จะตัดสินใจทำเรื่องไม่ดี และคุณ หรือว่าท่านหรือว่าตัวแก้วเนี่ยต้องมาเจอก็คือเราจะไม่เจอค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อทราบเรื่องนี้แล้ว นี่แหละค่ะคือหลักวิธีการคิดพื้นฐานเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าสู่ยุคศิวิไลได้ สามารถเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรได้ค่ะ คนเราทุกคนนะคะ ตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มาจากสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่ามันคือพลังงานบวกในตัวเอง ถ้าเราไม่ได้มองในชุดกักขัง ชุดที่ไม่ว่าจะเป็นศีลเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ พวกกฎเกณฑ์พวกศีลต่างๆเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกักขังผู้ที่ยังไม่ได้มีจิตใจชั้นสูงค่ะ เมื่อมากักขังแล้วเขาก็ยังเข้าใจในเรื่องแบบนี้ ยังเข้าใจว่ามีผิดมีถูกมีชั่วมีดำมีขาว ต่อให้เขาจะอยู่ยังไงก็ตาม เขาก็ยังเข้าใจในเหตุการณ์อย่างนี้ เขาก็ยังเข้าใจว่าดีชั่วดำขาว มันก็ยังไงก็ต้องดี ยังไงก็ต้องชั่ว นั่นเป็นเพราะว่าใจแท้ที่อยู่ข้างในของเขาเนี่ยยังไม่อยู่ในมิติชั้นสูงค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในธรรมะชั้นสูง ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องที่มันเข้าสู่ยุคศิวิไลค่ะ นี่แหละค่ะคือคำตอบที่แก้วจะมาตอบให้ทุกท่านนะคะ เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หลักความคิดเพื่อที่จะเฟดตัวเองออกจากคำว่าดีชั่วขาวดำผิดถูก เพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยเข้าสู่ยุคศิวิไลเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ